ส่วนใหญ่หมายที่ตั้งใจไว้จะไม่ค่อย ไม่ค่อยนี่นะ ได้หมายแวะทั้งนั้นเลย โอ้ โอ้กินปลายคันเบ็ดเลยตกใจเลยครับ <laughs> กำลังจะยกเหยื่อขึ้น Hunter New เคซี่ครับ โอ้โห ที่ก็ธุระกันดารนะครับ ที่กล้องเห็นปะ กำลังจะยกเหยื่อขึ้นกินปลายคันเบ็ดแบบว่าเหลือแค่นี้เองครับ นี่ครับ ฝากผลงานไว้ด้วย Hunter New เคซี่ครับ กับหมายคลองธรรมชาตินะครับ นี่ครับ โอ้ นั่งพักเหนื่อยอยู่ดีๆครับ กัดตรงหน้าเลยครับ Hunter New เคซี่ ครับ โอ้ยเดินไม่ไหวแล้วครับวันนี้เดินเป็นสิบโลแล้วครับ เดินตีเลาะคลองไปเรื่อยเนี่ยครับ โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter New เคซี่ ไม่รู้จะพูดอะไรครับเหนื่อย อะไรวะ พึ่งเหรอ
หลังอยู่ไหนนะ
ผู้ใหญ่ด้วย บัด อ๋อ โอ้โห ปลาช่อนริมภูเขานะ นี้น้ำมันแห้งนะครับ มันตกแอ่ง โอ้โห ปลาตัวผอมเลยครับ ปลาตกแอ่ง ตามเขาตามตีนเขานะครับ ที่ผมมาตกเนี่ย Hunter New เคซี่ ครับ ค่อยๆหมุนครับ ลากช้าๆ ถ้าสายเลี่ยน้ำก็จะดังบ๊อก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  ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ขนาด สามจุดห้า เซนงานไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ่ายรูปครับ อู้ โอ้โหตัวนี้ใหญ่เลย ที่จะย้ำไปทีนะนี่หว่า นี่มึงโอ้โหทีเดียวหมายแตก ไปเจ็ดแปดขีดครับตัวนี้ เนี่ยครับค่อยๆหมุนอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะครับเหยื่อจะค่อยๆจะไม่สายด้วยครับบล็อกแบ็กบล็อกแบ็กอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับเต็มปาก Hunter New เคซี่ ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับช่อนลำธารถ่ายรูปครับ ตีตรงนี้สักหกเจ็ดพันไม้ดิ
ถ้าถ้าเป็นที่แย่ง แข่งแข่งหนึ่งอย่างต่ำครึ่งชั่วโมง
หมายมันเยอะก็ไม่รู้ว่าเราจะย้ำไปทำไมใช่ไหม อันนี้ที่ย้ำอ่ะเพราะว่าขี้เกียจเดินไปข้างหน้า
เราจะไปทำนี้เกม
อย่างนั้นแหละไปไหน
เราเดินผ่านทางนู้นเท่าไหร่เนี่ยแทงหมดเลย
ฮะ
เราเดินผ่านมันมาเท่าไหร่นี้
ปลานะ โอ้
กลับตอนไหนแล้วไม่รู้เลยครับ
โอ้โห
อืมใช่รถรถ
แกงแจกทั้งหมู่บ้านครับตัวนี้ ปล่อยเลยครับ ไปถ่ายรูปด้วยอายเขา Hunter New เคซี่ ครับ ถ่ายรูปครับเอ้าถ่ายถ่ายทำไมอ่ะ